เพลี้ยแป้งนะ หงายท้องนี้เลยค่ะ นี่ก็เพลี้ยอ่อนนะ ชัดเจนเนาะ อันนี้ก็เพลี้ยหอยค่ะ แห้งไปเลยค่ะ คนนี้นะ ตัวเก่งเรื่องเพลี้ยเลยค่ะ ตระกูลเพลี้ยแมลงหวี่นะ คือจบนะ เป็นตัวแรงนะ เข้มข้นแล้วคนนี้ค่ะ ชื่อสารสามัญว่าอิมิดาโคลพริดนะ เป็นตัวแรงนะ เข้มข้นพิเศษลูกค้า ตัวยาเนี่ยเข้มข้น 35% เลยค่ะ ออกฤทธิ์ไวนะ ร่วงไว ตัวสารเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมผ่านท่อน้ำได้ ลูกค้าจะทั้งป้องกันและกำจัดนะ เช่นพวกเรื่องเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อน เพลี้ยหอย เพลี้ยจักจั่นนะ เพลี้ยไก่แจ้นะ ซากแมลงเพียบ แมลงหวี่นะ ก็ร่วงเพียบนะ ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็คือสูตร SC นะคะ SC นะ ก็คือเนื้อครีมอันเนี้ยก็คือเป็นยาเย็นได้หมดเลยค่ะลูกค้า ทุกพืช ทุกช่วง แล้วก็สามารถที่จะฉีดผ่าดอกนะ ตัวเก่งตัวแรงเนาะ เพลี้ยแมลงหวี่นะ คือจบเลยนะ ปักมาให้เนาะ พร้อมส่งสองขนาดเลยค่ะ